สวัสดีครับเพื่อนๆทริปนี้ก็จะเป็นทริปใกล้ๆบ้านนะครับ แถวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เนื่องจากก็มีอาการป่วยอยู่นะครับ ยังเดินทางไกลไม่ได้ แต่ลานนี้ก็สวยงามมากนะครับ บรรยากาศเส้นทางจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปกันที่ลานแลหวันนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านนานครนายก ยังไม่ทันถึงเลย ฝนต้อนรับแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ออกแคมป์กันนะ เพราะว่า เราต้องเก็บ
อาทิตย์ที่แล้ว
เก็บเนื้อรักษาตัว
อ๋ออาทิตย์ที่แล้วป่วย
<laughs> ใช่ แล้วป่วยนี่ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่แต่ว่าทริปที่แล้วอ่ะเราไป อะไรนะที่เป็นเป็นน้ำตกใช่ไหมตรงสระบุรีเพราะตอนแรกเราตั้งใจจะไปลานแลว่ะแล้วเราไม่ได้ไปมันร้อน
ใช่ ใช่ ร้อน
แต่รอบเนี้ยไม่ร้อนและฝนฉ่ำเลย
เออ
ก็เลยว่าจะขึ้นไปดู
ไปไป
เดี๋ยวลอง
ตกก็ต้องเอาแล้วล่ะ พักฟื้นมาอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ ก็เป็นไข้หวัดนะครับ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ไข้ไม่มีแล้วนะ แต่เอฟเฟกต์เสียงยังไม่หาย ยังเป็นอยู่ แล้วเนี่ยก็มาจะมาตากฝนกลางเต็นท์อีก ทางมันลุย ทางเข้าลานนี้ก็จะเลี้ยวเข้า ทางน้ำตกกระอางนะครับ ก็จะเป็นลานที่อยู่ ในหุบเขาตีนไก่ เลี้ยวขวาเข้าไปเข้าซอยไป ไปขึ้นเขาไป ต้องข้ามฝั่งไป อันนี้นี่อันนี้ขวามือน้ำตกกระอาง ทางเราไปทางซ้ายอีกตรงเข้าไปอีก ทางขึ้นเราก็จะผ่านร้านค้าผ่านน้ำตกนะครับ วันนี้ผมมาวันเสาร์ก็จะรถเยอะหน่อย แต่ลานกลางเต็นท์คนไม่น่าเยอะหรอกเพราะว่าลานเขา รถเก๋งขึ้นไม่ได้นะครับจะขึ้นได้กับพวกรถ กระบะสูงขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นักวิ่งเยอะมาก คนไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เป็นทางคอนกรีต เล็กๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยโอ้โห ลึกลับว่ะ <laughs> อืม ทางก็ชันหน่อยๆนะ
นี่ไงเริ่ม
โอ้โหยังไง เริ่มต้นมาก็เอาเรื่องเลย
โหดเลย
อืม เป็นแบบคอนกรีตพอดีล้ออ่ะเป็นคอนกรีตพังๆอ่ะ <laughs>
แต่เป็นคนจีนใช่ไหม
เออ ไปลุย โอ้เส้นทางขับพอสนุกอยู่เนี่ย เออน้ำไหลอะเป็นชันเล็กๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ อือหือนี่นะครับ นักวิ่งบานเลย
ระวังระวังระวัง
สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องของเรานะครับ ช่องของเราก็จะเป็นสไตล์การท่องเที่ยวแนว Adventure Camp นะครับ
สวัสดีครับ
ก็ภูเขาบ้างน้ำบ้างสลับกันไปนะครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีร้านลูกชิ้นด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ผมว่าถึงแล้วนะลานกางเต็นท์อ่ะ
ใช่ใช่
ทางเข้า อืม เราเลาะเส้นทางของการเดินเทรลมาเลยนะครับ ในทางก็ชันขึ้นเรื่อยๆทางชันขึ้นเรื่อยๆนะ พอได้สนุก เฮ้ยเราโอ้เราถึงแล้วนะลานกางเต็นท์อ่ะ
ใช่ใช่
ทางเข้าอยู่ไหนวะ
ลองตรงไปอีกนิดนึงก็ได้เพราะว่าเหมือนจากที่เห็นในภาพน่าจะตรงนั้นอะ
อืม
ที่เป็นไฟขึ้นไปอะ
อ่านี่เรามาถึงแล้ว
เย้ถึงแล้วถึงแล้ว
ลานกางเต็นท์ เออเดินทางสนุกด้วยว่ะ ขับรถกำลังสนุกเลย
อุ้ยฝนหยุดพอดีเลย
อืม ลานกางเต็นท์ลานแลหวันนะครับ วันนี้ก็คนน่าจะเพียบ แต่ไม่เป็นไรหรอกเรานอนใต้หลังคาไงขอให้มีที่จอดเถอะ นี่เราถึงแล้วครับลานแลหวันนะฮะ
ตามลมเลย
นู่นเขาหัวหมวกมองเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นะเขาหัวหมวก แล้วก็จะมี ลานนี้ก็จะเห็นวิวของผานางดำนะครับ มองเห็นไหมนู่น ผานางดำนู่นผานางดำนะครับ
ดูดึงง่ายไปเลยพี่
นี่เดี๋ยวเราได้มาอยู่ลานตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์ปักไว้เฉยก็ดึงได้ นี่ เออถ้าอย่างนี้ก็จะได้วิวตรงนี้นะครับแล้วก็ ใกล้ห้องน้ำ เป็นไงพ่อ
ดี
ฮะ
สามร้อยหกสิบองศา
วิวสามร้อยหกสิบองศา
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะ
ตอนแรกนึกว่าจะร้อนซะแล้ว
เราแคมป์มาอยู่ตรงนู้นเพราะว่า เหมือนพื้นที่จะไม่ค่อยเหมาะกับรถคาแคมป์เท่าไหร่เพราะจุดที่จะจอดคาแคมป์ไม่สวยอ่ะ แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับด้วยพื้นที่จำกัด แต่วิวรวมๆมาสวยนะครับ ห้องน้ำต้องลงไปอยู่ตรงนู้น ฝนก็ทำท่าจะมาอีกแล้ว อืมเดี๋ยว กางเต็นท์กันดีกว่ามั้ง
เก็บเปพร้อมใจ ออกไปให้ไกลจากเมืองใหญ่แคมไฟลุกโชนดวงดาวก็ลอยมาไกล
โอ้ยทำไมเสร็จไวจัง
เสียงหัวเราะดังไป กับเพื่อนที่ไม่ทิ้งกันเหนื่อยก็ไม่หวั่น ใจมันรักการผจญภัย มีแค่ลมกับไฟและดวงใจที่ไม่หวั่นไหว ปล่อยชีวิตไปกับเส้นทางไกล ตะกุยแคมป์ตะกุยฝันฝ่าไปในป่าลึกยังพื้นดินใต้แสงจันทร์ไม่มีใครจะหยุดเราได้แค่นี้มีแค่เราผูกใจไว้กับสายลมไหล ไม่สนทางไหนขอแค่ใจไม่กลัว นั่งล้อมกองไฟแล้วตำนานเก่าเคล้าเสียงเพลงใต้แสงดาวเราเหมือนฝันไม่มีเรื่องไหนวังเวงไม้สูงเป็นหมอนฟังเสียงน้ำตกไหลรินตื่นมาพบวันใหม่กับชีวิตที่แสนอิสระ
โต๊ะอันนี้ดีนะ ดีอย่างชอบเลยอะ เหมือนมันเพิ่มโต๊ะวางของอีกตัวหนึ่งอะแล้วก็เรามาเกี่ยวกับล้อแบบนี้ อืม แล้วก็ล็อก เดี๋ยวร้อยตรงนี้เป็นขาใช่ไหม ก็ขายปุ๊บขาลงไปก็ล็อก ขายปุ๊บพอขาถึงพื้นปุ๊บแล้วก็ล็อก ล็อกเสร็จปุ๊บงานได้โต๊ะเพิ่มมาแล้ว โอ้แข็งแรงชิบเป่ง ล็อกแน่นๆน่าจะแข็งแรงเห็นไหม เดี๋ยวเลย จะซื้อเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ข้างล่าง ที่คอมเมนต์ ที่แรกอะพอฝนตกมาอากาศมันก็แบบ หายร้อนแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มร้อนใหม่ครับเพราะว่ากางเต็นท์ไง
ตอนนี้ ขยับไงเลยร้อน
เออ
แต่จริงๆตอนเนี้ย เนี่ยยืนเฉยๆคืออากาศอากาศดีอากาศเย็นสบาย
จริงๆอะ ไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไมเขาเหงื่อเต็มหน้าเลย
<laughs> ก็ก็กางทับไงกางเต็นท์
นี่ครับตรงซุ้มก็มีน้ำแข็งขาย กระติก ห้าสิบบาท เย็นเจี๊ยบ เอาไปเทก่อนเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมมา นี่เราแคมป์กันอยู่ตรงนู้น เสร็จทุกอย่างบรรยากาศแคมป์ของเรานะครับ อ่าบนลานและหวัน นี่ครับเราไม่ได้เตรียมน้ำแข็งมา เลยต้อง มีเด็กหิ้วกระติกน้ำแข็งนะครับ
ห้าสี่คะ
โอ้เด็กเสิร์ฟ
ห้าสี่คะ
ช่วงตอนนั่งกลางวันในทาร์ป เราก็วิธีคลายร้อนเรานะครับ นี่พลังงานผม ก็จะเป็น power box แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ห้าสิบแอมป์นะครับ ก็เป็นพลังงานที่ ใช้เปิดกับไฟ อุปกรณ์ สิบสอง โวลต์นี่พัดลมพัดลมนี่เปิดอย่างแรงเลย เพราะว่า เปิดเป่าเนี่ยภายในทาร์ปเรานะครับเปิดแรงเลย ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนน่ะ ก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะอาจอาจจะ ประกอบจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ก็ทดลองใช้มาแบบ ยาวนานแล้วใช้งานได้ดี ลานแลหวันก็อยู่ตรงทาง ไปน้ำตกสลัดไดนะครับ ก็เหมือนจะสูงก็ไม่ได้สูงไม่สูงมากนะครับก็ ความสูงประมาณ สองร้อยหกสิบเมตร จากระดับน้ำทะเล อากาศก็ตอนนี้ก็อากาศดีแหละ ลมเอื่อยๆ แต่ถ้าเกิดฝนไม่ตก <laughs> ผมว่าร้อน ร้านนี้เรามา คาแคมป์ไม่เห็นวิวต้องเดินมาดูวิววิวอยู่ตรงนี้แต่เต้นพื้นอ่ะกางได้เต็มไปหมดเลย แต่รถเข้าไม่ได้
แม่แม่
วิวอยู่ตรงนี้ เราแคมป์อยู่ตรงนู้น
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินมาดูพระอาทิตย์ตกแต่พระอาทิตย์ตกแล้วไม่ทันแล้วล่ะ แต่เห็นแสงส้มๆอยู่อุ้ยมีหมอกด้วยอ่ะ หมอกยังอยู่อยู่เลย
รอบหน้ารอบหน้าเราต้องไปร้านนู้นแล้วล่ะ
หมอกสวยมากเลยอ่ะ
หมอกรอบเกาะเลยนะ
ตรงนู้นคือหมอกเยอะนะคะ
อืม ทำไมเราไม่
นี่ไงไปดูพระอาทิตย์
เราไม่ไปอันนู้นวะ นี่เห็นลานกลางเต็นท์ตรงนู้นปะ ยอดเขานู้นอ่ะ ถ้ากลางอยู่ตรงนู้นนี่คือ หมอกบานเลยนะ อยู่บ้านนาโคกนี้
A few moments later.
มีอ๋อ นี่ไงถ้วยลืมซื้อถ้วย
เป็นเมนูที่ทำง่ายที่สุด
ยังไม่บางเลย
ตัดตัดให้เป็นชิ้นๆต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่ น้ำสำเร็จรูป ก็อย่าให้เค็มไปก็เดี๋ยวก็ชิม บรรยากาศแคมป์ของเรานะครับ วันนี้โชคดีหน่อย ฝนตกไปตอนที่เดินทางมาแต่พอมาถึงที่ลานฝนก็หยุดตกก็ทำให้อากาศมันเย็นนะครับ ก็มีลมโชยๆแต่ตอนเนี้ย <sighs> ไม่น่ารอดบอกเลย ไม่สามสี่ทุ่มนี่แหละเอาแน่ดับปี โอ้โหเป็นไง ขู่มาเลย ต้องเดี๋ยวต้องรีบกินรีบอาบน้ำนะครับแน่นอนสบายๆหน่อย ก็รีบกินอิ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะรีบไปอาบน้ำแล้วแล้วก็รีบเก็บของ ไม่มีการนั่งดื่มนะครับเพราะว่า เพราะว่าอาการมาครับไข้ขึ้นกินยาขึ้นนอนแล้ว โอเคเดี๋ยว อาบน้ำแล้วเดี๋ยวกินยาขึ้นไปนอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงเก็บเต็นท์
พรุ่งนี้จะไปดูหมอก
เชิญครับดูหมอกตรงไหน
เขาบอกมีหมอกตอนเช้า
เออก็อ้วนตื่นไปอ้วนไปถ่ายหมอก
อ่าฮะ
<laughs> โอเคครับ โอเคครับเจอพรุ่งนี้ครับผม สวัสดี ตอนเช้าครับทุกคน ตื่นมาแปดโมง ร้อนเลยนะ ร้อนแบบร้อนตื่นเลย คือเป็นหัวโล้นเลยนะครับ ไม่มีคำว่าล่ม ก็เดี๋ยวรีบเก็บเต็นท์นะครับ แต่เก็บไม่ไหวไข้ขึ้น รีบเก็บแล้วก็อาบน้ำลงดีกว่า มันร้อนเลยแหละ ร้อนไม่มีอะไร เก็บเต็นท์เพิ่งเสร็จ แล้วก็ ที่เคาน์เตอร์มีกาแฟขายด้วย ก็เลยมานั่งกินกาแฟ ก่อนกลับ โอ้ร้อนที่เป่งเลย นี่ถ้าเราเก็บสาย เก็บสายวันนี้น่าจะแย่
แอมไม่รู้เนี่ย
เออวันนี้ลมไม่พัดเลยอะ
นี่เช้าเช้า โอเค กลับบ้านดีกว่า กินยาพักผ่อนต่อ หวังว่าอาทิตย์หน้าคงจะหาย กลับบ้านครับ แล้วก็ เส้นทาง เออ ก็ระยะไม่ไกลมาก ขับมา เอ่อ ขับขึ้นมาประมาณกิโลครึ่ง กิโลสองกิโลได้มั้ง เส้นทางแคบๆ พอได้สนุกนิดๆหน่อยๆ รถเก๋งขึ้นมาไม่ได้นะ ได้กระบะขับสองขับสูง เออ กระบะขับสอง เออ ขึ้นได้ สู้ๆหน่อยบางจุด